อะไรวะเนี่ย
กูบึกบึนไปเพื่อน
เอาละครับสวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม ก็เราก็มาอยู่กันในเกม ARK นะครับ อืม ตอนนี้เนี่ย ผมก็จะเริ่มทำคลิปคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแรกนะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ท่านผู้ชมสะดวกที่จะทำนะครับ อ่ะในส่วนของผมเนี่ยผมก็จะมาแบบไล่เล่น map เก็บ map ไปเรื่อยๆนะครับผมเป็น อี พี อี พี ไปนะฮะก็ใน map แรกเนี่ยเราก็จะมาเริ่มในที่แบบ map island เลยนะครับ ก็ ผมก็จะเล่นแบบยังไงอะคูณคูณนิดหน่อยครับเออคูณนิดหน่อยไม่ได้แบบคูณอะไรเยอะขนาดนั้นแบบให้มัน back to basic อะครับ เออกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง อืมก่อนอื่นเลยเก็บเบอร์รี่ <laughs> ดูดิ ข้าวใหญ่ต่อยไหม
เป็นไง กูบึกบึนเพื่อน
<laughs> ต่อยด้วยต่อยด้วย โอเค เราได้ไม้มาพอสมควรแล้วเดี๋ยวเก็บหินก่อน เดี๋ยวมือเป็นแผล อ่าเอาต่อไป เราก็มาครับเฮ้ย นี่ผมใส่คูณเวลเยอะไปปะวะ แต่ไม่เป็นไร ผมจะได้แบบเดินเกมไวหน่อย เออ จะได้ไป map อื่นนะไม่ใช่มาอยู่ map นี้ map เดียวหลาย อี พี โอเค อันดับแรก เราก็ต้อง craft นี่เลย เครื่องมือดำรงชีพขั้นพื้นฐาน ที่จะขาดไปไม่ได้ Pickaxe แล้วก็ผมก็จะอัพเป็น weight โอเค เอ่อ ต่อไปก็เป็น melee อ่า เราก็จะเรียน Campfire อัพได้เยอะเลย พอดีใส่คูณผิดนะครับ พุ่งไปเวลสิบหกเลยไม่ทันได้ทำอะไรเลย โอเคไม่เป็นไร จะได้จบไม่ได้ไวๆ ไป เราก็ไปต่อกันเฮ้ย นายมีประเด็นกับเรานะเพื่อน
เอาไหมล่ะเพื่อน
เฮ้ย ใจเย็น เพิ่งเริ่ม
โอเคโอเคปล่อยไปปล่อยไป
เพิ่งเกิด
หมายถึงมันมันหมายถึงมันอะปล่อยไป
ปล่อยเราไปใช่ปะ
ได้
ขอลอง เดี๋ยว นี่เลย ทำหมวกฟางใส่ก่อน หมวกจากไฟเบอร์ ชาแดบอ่าใส่ให้เรียบร้อย นี่โอ้โหไอโมง ไม่ใช่ไอโมงดิผ้าโพกหัว เยส โคตรกุนคาแมร์อะตอนเนี้ย ผมพร้อมลำจัดเลย <laughs>
นี่ข้างหน้าตัวอะไรวะนะ
เฮ้ยอย่าเดินลึกขนาดนั้นดิเดี๋ยว
เฮ้ยสไปโนสไปโนไอ้สัตว์
โดน สไปโนวิ่งดิวิ่งดิ
สไปโน
วิ่ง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 
กูเห็นหลังอยู่ไกล
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะมาตั้งถิ่นฐานกันก่อนเลยอะมา
ตรงนี้เลยเหรอ
เอาตรงนี้แหละ เอาตรงไหนอะ
โอเค พบเพลิงมาก่อนเลยอันนั้น
อันนี้ขาดฟลินต์นะครับโอเคเราก็ มาตีหินเพื่อได้ฟลินต์ เจ้าโบ๊ะเจ้าบ้า เอ้า เออ ต้องตีถึงสามครั้งเนี่ยกว่าจะได้ฟลินต์ โอเค ครับขวานมา เครื่องมือดำรงชีพ ชิ้นที่สองและชิ้นที่สาม จัดไปไอ้นี่ไม่มีไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยว ตกกลางคืนมานี่ลำบากเลย อืม หลังจากนั้น เอ้ยผมยังไม่ได้อัพเวลเพิ่มขึ้นเลยนี่หว่าเพิ่มขึ้นมาอีกตั้งแปดเวล อ่าอัพ speed movement เพิ่มขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ อัพเป็น damage จะได้ไม่มีตัวอะไรมารังแกเราได้นะครับ ไอ้เต้าบีเวอร์ ตอนนี้อาหารเรายังไม่ลดขนาดนั้นนะครับเรายังไม่จำเป็นที่จะต้องกินน้องนะ เดี๋ยวเราหาทำเลที่ตั้งบ้านกันก่อนดีกว่านะฮะตรงนี้เดี๋ยวมันมีโอกาสที่สไปโนมันจะมา ช้า ยังเที่ยงอยู่ยังเที่ยงอยู่
มันใกล้ๆน้ำมาดีแล้วเพื่อน
เอาเอาไปตรงไปตรงไปตรงริมทะเลไปตรงริมทะเลเลยก็ได้
หรือจะข้ามไปไกล เออริมทะเลดีกว่า
จำไปจำไป
ริมหาดช่างสวยงาม
เอาตรงนี้เลยก็ได้
โอเคกูครับกองไฟไปละ
โอเคกองไฟครับไปแล้วใช่ไหม โอเค โป๊ะป้าโป๊ะป้า โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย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 
ตัวพ่นพิษตัวพ่นพิษฆ่ามัน
อ้าไอ้ไอ้จะตายจะตายช่วยกูด้วย
เฮ้ยกูกระดูกหักแล้วเพื่อน
อ้ากูจะตาย
กูตาย
เออ อ่าเริ่มเกมมาไม่ทันไรก็ตายซะแล้ว ไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
ใช่
เอาใหม่
เอามึง
<laughs> เอาใหม่ อ่า ได้ pickaxe มาอ้าว มีอยู่แล้วนี่หว่า โอเคทำขวานก่อน ตอนนี้ต้อง save ตัวเองสุดๆเลย ไอ้บ้าเอ้ย ใครจะไปรู้ว่าจะวิ่งไปเจอไอ้ตัวพ่นพิษ เอ้าฝนตกอีกโอ้โหเจริญเจริญเจริญนะอืม
เพื่อน
อืม
หนาวตายไหมเนี่ยไม่หนาว
ไม่หนาวนี่กูจะโดนไอ้เข้งาบแล้วเนี่ย
เอาไหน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 
นั่นน่ะไม่เห็นไง
กูไปแล้วเพื่อน
ไปละ
ไปละ เฮ้ย airdrop airdrop มีอะไรไหมเอาไปดูไหม
เฮ้ยตัวพ่นพิษ
เฮ้ยตัวอะไรวะนะ
ตัวพ่นพิษทำไมแถวนี้มันอันตรายจังวะ
จริงดินึกว่าปลอดภัย
ไปตรงไหนได้บ้างเนี่ย ตรงนู้นตรงนู้น
อย่ามาเพื่อน กูเสี่ยงเอง
ไม่อย่าทำอย่างนั้น
airdrop
ไปด้วย จำแล้วจังหวะนี้ฝ่าดงพงไพรวิ่ง
ไอตัวนี้มันไม่ทำร้ายกันใช่ไหมเนี่ยไม่ทำร้ายโอเค โอ้โหจะไปโน
โอ้โหไม่ทำร้ายเลยมั้ง
อ๋อไอ้ยตรงนี้ที่เราเกิดก่อนหน้านี้นี่ แล้วเราก็วิ่งมาทางเนี้ย
แล้วเราก็ตายใช่ปะ
ใช่อ่าใช่ อยู่ไกลเกินละเพื่อน มึงไม่ไปจริงเหรอ
เฮ้ย
มึงไปจริงเหรอ
อะไรอะ ไม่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 ไป โอ้โหมีทั้งสไปโนมีทั้งอะไรนั่นนะตรงนู้นนั่นนะกัดอยู่นั่นนะมุบมับมุบมับ ไม่ไปดีกว่า จริงขอร้องเลยจากใจไปไปนู้นดีกว่า
อ๋อ
ฝั่งนู้นก็มีแจ็คเข้ โอ้หนีจะเข้ป่าสไปโน ไปแล้วจ้า
อย่างคำโบราณเขากล่าวไว้ไง
โบราณจังเลยนี่โบราณจริงๆเลยย้อนไปยุคไดโนเสาร์เลยสัส
โบราณจริง เฮ้ย ของเราอยู่นั่นไง แสงสีเขียวเห็นไหม
อ่าเห็นเห็นเห็น
ไม่อยากคราฟกองไฟใหม่ แต่ว่าไม่อยากไปเสี่ยงเหมือนกัน <chuckles>
ไม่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 ก็ไม่ต้องไปก็ได้มันแค่ของเล็กน้อย
คราฟใหม่เลย
เอ่อเดี๋ยวอัพ melee damage ก่อนแล้วกันรู้สึกว่าจะสู้พวกมันไม่ได้เลย โอเค แล้วก็ เอ่อนี่ ขวานเอาขวานมา
คราฟกองไฟเรียบร้อย เดี๋ยว พื้นบ้านเอามาสร้าง
อยู่แถวไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะมันดังฟ่อเฝ้าเมื่อกี้ นั่นไงเจอเจอเจอโจร
ไหน ไหน
นี่แน่ต้องมีการจุกมีเจาะเจาะกับบานไปทีนึง
ลุม ลุม เฮ้ย มันหนี มันหนี มันหนี
ไอ้เหี้ยไปตีโดน
เฮ้ยมึงไปโดนตีตัวใหญ่ ไอ้เหี้ย
อ้า
<chuckles> ไปแล้ว ไปแล้ว
ไม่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 ทำอย่างนี้ไม่ได้
มันตามกูมันตามกู มันตามกู
หนีพ้นแล้ว ตามอยู่นะตามอยู่นั่นแหละ
ตายไหม ตายไหม
ไล่ถึง <laughs> ไล่ถึง หืมหืม
อืม อืม อืม
โอ้โหตายยากตายเย็น
อืม เอาเนื้อมันเพื่อน เอาเนื้อมัน
เอาเนื้อมันจะโดนตัวอะไรตอดไหมเนี่ย
อุ๊ย อะไร
อะไรอะ accessory ครับไม่ใช่ inventory มีอะไรปะ
ดูก่อน
มีอะไรอะ ดีนะแถวนี้ไม่มีตัวอะไร
มีแต่แชท
ไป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  ไปฝั่งไหนอะ ตรงนี้ก็ได้นี่ไม่
ฝั่งเดิมเก็บของด้วยเนี่ย
ฝั่งเดิมก็ได้ฝั่ง มาครับ take all เอามาให้หมด เอ้า น้ำหนักเต็มเจริญ
โอ้โห มึงเก็บอะไรมาเยอะแยะ เอา
โอ้โหก็ยังเดินไม่ได้ ว่าจะเอาไปอัพค่า fortitude ซะหน่อย ไม่เป็นไรงั้น เราต้องทิ้งไม้ไป เสียดายเหมือนกันเนี่ย ไปครับ โอ้โหอืดอืดจัด ไม่ทันทิ้งไปก่อนแล้วกันยังไม่ได้ใช้ โอเค
เฮ้ย ไอตัวใหญ่มันหนีอะไรมา
ใช่เหรอ จริงเปล่า
จริงดิ
จะมาทำให้ผวาเล่นๆอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย
เดี๋ยวนะ กูเอา นี่ กูคาไว้ละเพื่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตั้งตรงนี้เลยแล้วกัน เป็นไง นี่
อ่า
เดี๋ยวกองไฟตั้งนี่
โอเค
สองกองก็ได้
แล้วเดี๋ยวต้องทำ inventory อยู่ไหนแล้วนี่ อ่า เจอแล้ว Ark Storage Box ไป
เอ๊ะเราอ๋อนี่เรามี
ไอ้ยาเหี้ยแม่งตกใจหมด
อุ้ย อุ้ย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 
อุ้ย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 จะตายอีกรอบแล้ว
กระดูกหัก
เออ
กระดูกหัก เออ อะไรวะเนี่ย
<laughs> โคตรรันทด
เราว่าเราต้องสร้างเตียงก่อนเอาเพื่อน
นั่นน่ะสิ
มา
เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
ขออีกรอบครับ
แต่เราฆ่าตัวอะไรไม่ได้เลย
เมื่อกี้เราลุมพึ่งได้ ไอ้เคไอ้เค
โอ้โห เกิดมาก็เจอเคเลย
กูไปแล้วเพื่อน
เฮ้ยโยซับเค ไปแล้วจ้า
ข้ามฝั่งมาข้ามฝั่งมา
เอาฝั่งข้ามน้ำไปนู่นเหรอ
อืม
โอเค โอเค
เดี๋ยวไปเอาของแล้วสร้างเตียง
เฮ้ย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 ทำไมปลากัดแรงจังอะ เฮ้ย โอ้โห นี่เล่นอยู่ใน hard mode วะนี่
จริง อย่างกับ hard mode เจอไดโนเสาร์เทคด้วยอ่ะ
ออปติมุมไพรออปติมุมไพร <laughs>
เดี๋ยวกูดูรอบๆก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวกู loot ของเรามาเลย
รู้ด้วย ต้องคาบหอกไว้แล้วล่ะ
ไปแล้วเพื่อนเดี๋ยวกูครับเตียงก่อน ขอที่ปลอดภัยก่อน
แป๊บ
มันมันยืนอยู่มันยืนอยู่ข้างบ้านเราอะ
แป๊บ ไอ้ย่าของอยู่ตรงนั้น ไม่นะ มันเบลของยังไงล่ะเนี่ย
กูครับเตียงแป๊บ โอ้โหขาดหนังสัตว์ว่ะ
ก็ต้องฆ่ามันให้ตายอยู่ดีอะ
ได้เตียงหนึ่งอ่ะมันต้องสร้างสองอันดิถุงนอนอ่ะ
ใช่ต้องสร้างสองอัน
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาไปวางไว้ก่อน
พวกเองทำอ้วไว้เยอะ เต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  มาแล้วจ้า
เพื่อนมันจะมาอีกแล้ว มันมาแล้ว
ไปแล้วจ้า
วาง วางถุงนอนแล้วเรียบร้อยมาแล้ว
เฮ้ยรอ ไม่ช่วยกูด้วย อย่าทำอย่างนี้
มันสองตัวสองตัวหนี
วิ่งไม่ออก
เอาทำอะไร
เอ้ยหลบหลบจุกจุก
เป็นไร เออเออ
จุกพิษจุกพิษ อุ้ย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 อีกตัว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 
มันตายมันตายตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
ช่วยกูด้วย
เออ ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูฆ่ามันได้ อ่า
เฮ้ยกูเกิดเตียงได้กูเกิดเตียงได้
ชีวิตรันทดจัด
โอ้ยดีกูสร้างเตียงทันแล้วเนี่ย
พระเจ้ากลั่นแกล้ง
โอ้โหเอ้าถุงนอนกูหายเลย
ไม่หายเนี่ยยังอยู่
เอ้า กูไม่เห็นนะอ๋อ มันพังเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเอ้าหายไปแล้ว
หายไปแล้ว อ๋อใช่ไหม
ตอนแรกว่าจะไม่ทำละ เจอมันมางี้ต้องทำวะ ไม่ได้ เฮ้ย เสื้อกับกางเกงหนัง เอาเมลีมาอีก
เฮ้ย หนังเอาไว้ทำเตียงก่อนนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปฆ่าเอา
เฮ้ย
โอ้โหหนักมาก
ไม่ถ้าคับของอยู่มันจะเดินช้า
ไม่ใช่ ของจะเต็ม
เอาละ
เดี๋ยววางก่อน
มึงอัพเวทไว้เท่าไว้เท่าไหร่กูเอาไว้สองร้อย
เวทยังมีอยู่ร้อยเจ็ดสิบ อ่ะสักสองร้อยก็ได้ เสร็จแล้วก็เอาไปลงเมลีกับฟอร์ติจูดอีกหนึ่ง อย่างละหนึ่งโอเค
ไอ้ Fortitude คืออะไร
มันเป็นค่าความสลบอะ
อ๋อ
เข้าตี้หน่อยดิ
อ๋อนี่ยังไม่ได้เข้าตีเหรอ
ยัง กด E
อ๋อ accept โอเค ได้แล้ว
โอเค เรียบร้อย วางเตียง ไม่ใช่เตียงดิ วางตู้ โอเค ตีตัวอะไร อ๋อ
เอาเนื้อเพื่อนอุ้ยเอ้าแล้วเตาถ่านเราหายไปไหนอะ
น่าจะพังเมื่อกี้
อ๋อว่าละ
เอ
เดี๋ยว่
อ ต้องเก็บไม้เข้าไปก่อน เออ ลากได้เลยนี่หว่า
สร้างหอกสเปียร์
โอเค อ่า ได้ spear แล้ว
โอ๊ย
ทิม มี damage ด้วยอะ
มีดิเพื่อน
ใช่เหรอ
ครึ่งหลอดเลยเนี่ย
เอ้า ไม่ใช่ว่าเปิด พี วี อี ไว้หรอกนะ
มึงทำกูหิว
โทษที เดี๋ยวหา เดี๋ยวหาฟืนมาเผาเนื้อให้
เราต้องล่าหนังสัตว์ก่อนนะอันนี้เอาทำเตียงก่อน
อ่าฮะ
นี่เดี๋ยวกูใส่เนื้อไปโอเคสวยเนื้อเยอะ
สวยงามตามท้องเรื่อง โอเค เดี๋ยวไปล่าหนังสัตว์กันก่อนนะครับทุกคน
ๆไปไปไล่ตัวเมื่อกี้ไหมเนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ไปดิไปดิ
มามาแทงมันแทงมัน
หน่อยแน่บังอาจนักนะมึง
โอ๊ยแทงกูมึงแทงกู
เอาโอ้โห ตีกันได้อย่างนี้ ชิบหายแล้ว ต้อง
โอ้ยได้หนังเยอะเลย
ต้องแยกกัน อืม ไอ้เต้าโดโด ขอโทษนะ แต่ต้นเกมเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้นาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อ
แมงดาโอ้ย
นี่แน่แบงดา
ไป
เออ
นี่มันได้คีตินด้วยไงคีตินอ่ะแล้วก็ไข่มุกด้วยได้น้ำมันมาด้วยเหรอแต่น้ำมันอีกยาวเลยกว่าเราจะได้ใช้
คงไม่ยาวเท่าไหร่ ได้หนังมาแล้วใช่ปะ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค โอเค
ตั้งเตียง
อาชาฮับ
เตียง ขาดขาดไม้เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม้อยู่ในตู้อะ
เอาโอเค
ต่อไปต้อง คราฟครกเพื่อที่จะ ทำยาสลบนะทุกคนแล้วก็ไปจับ โอ้ย ไปจับไดโนเสาร์เออ โอเค ครกจ้าพี่มาแล้วจ้า
กูได้หนังสัตว์มาเพียบเลย
กูเพิ่งเอาหนังสัตว์มาใส่ตู้นะสี่สิบวัน
อ่ากูครับเตียงให้แล้วนะ
โอเค อ่ะเซตไว้ โอเค ต่อไปเราต้องหาเนื้อเน่ากับเบอร์รี่ดำนะฮะเพื่อที่จะมาทำ ยาสลบกันต่อไป ปั๊บปั๊บ โอ้แล้วดูดิ ออกยากมากเบอร์รี่ดำ
ต้องทำหอกไว้สักสี่ห้าอันเมื่อกี้มันแตกไปอันหนึ่งอ่ะโอ้
ทำไว้ทำไว้
แต่หอกแรงดี อุ้ยได้ได้เนื้อ
ทิมกันเด้อ
ได้เนื้อมาเยอะมากเลย
เก็บวนไป
เดี๋ยวสร้าง กองไฟอีกกองหนึ่ง
โอเคตอนนี้เราก็ได้เบอร์รี่ดำมา เพิ่มอีกสามสิบลูกนะฮะก็ เหลือก็แค่เนื้อเน่านะครับผม ตอนนี้ยังไม่มีเนื้อเน่าเลย หลังจากที่ผมกับเพื่อนได้เล่นกันไปสักพักหนึ่งอยู่ดีๆก็เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้นนั่นก็คือเพื่อนของผมได้หลุดการเชื่อมต่อออกไปนั่นทำให้ผมต้องมายืนตีนกอยู่คนเดียวแล้วผมก็ตีมันไม่ตายสักทีนานมากเลย แล้วเพื่อนผมก็ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกลับเข้าเกมมาได้อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นผมเลยคิดว่าใน part นี้ผมอาจจะต้องตัดจบแบบละครไทยไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน หากทุกคนสนุกและ enjoy ไปกับผม ยังไงฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ในวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เฮ้ย
เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ดอกเดียว
headshot ไป